ไม่สนหรอกไม่เท่าไร จะหาสภาพก็เลิกกันไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมัน ทุกๆคำ ที่พูดไป ไม่แค่จะนับเพราะคิดว่าใจเป็นของฉัน แต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉัน อายสักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ เอาช่วยกันนะ ยิ่งฉันใกล้ ต้องกลับมา เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูชักเดียวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีโลกไม่มีที่ไหนได้หายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไม่ดี หากเธอไม่ไหวไม่อายสักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ เฮ้ยมันเป็นแค่การแสดงนะบอกเลย เร็วๆสิลัน นะ บ้าจริง เอาไม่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 ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มานะขอบคุณบ้านทุกๆบ้านเลยขอบคุณที่มากันในวันนี้นะคะเขามีฝากประชาสัมพันธ์มาว่าถ้าเป็นเพลงเราเนี่ยอัดโปรโมทให้เต็มที่เลยจัดไปจัดไปจัดไปเอาให้ดังนะคะถ้าเป็นเพลง เออแต่หนูว่าเราก็ร้องดีทุกเพลงอ่ะเราก็ดูสรรหามาแล้วอ่ะพี่ก็ลงให้มันทุกเพลงแล้วกันให้เขาทุกคนรู้ว่าหนูว่าร้องเพลงดี เออ อ่ะ อันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องราวที่เราเพิ่งเตรียมได้แบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเอาเรื่องราวในบ้านมาเล่นกันค่ะ อะไร เล่นใหญ่ตลอดนะเราอ่ะ
ผมว่าคุณอะเล่นใหญ่วันเนี้ย <laughs> ก็ดีใจนะคะที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังอีกเนาะก็ยังไงก็ไปชมโชว์ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะบ๊ายบาย